สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว loewe กางเกงยีนสุดฮิตครึ่งแสนที่ใครๆหลายคนก็คืออยากจะใส่แล้วก็ตามหาแต่เอ๊ะ ร้านไหนนะ ขายจริงขายปลอมแยกไม่ออกเลย วันนี้มาเทียบให้ดูแต่ว่าจะเป็นคนละรุ่นของเรา จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ของ เทียบแท้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า จุดแตกต่างหรือว่าจุดตรงไหนที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหาอีกรุ่นหนึ่งที่มันใกล้เคียงที่มันเหมือนกันไม่มีไง แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าถึงจะคนละรุ่นแต่ก็จะให้มาดูดีเทลว่า มันมีข้อเปรียบเทียบตรงไหน เผื่อไว้ดูสำหรับร้านไหนที่บอกว่าขายของแท้แต่ส่งของเลียนแบบมาให้เรา จริงๆไม่ได้ติดเรื่องของเลียนแบบของแท้ของปลอมอะไรนะ ใส่ได้ไม่มีปัญหา แต่อยากซื้อของราคาที่เราจ่ายตามนั้น ถ้าเราจ่ายของปลอมก็ได้ของปลอมมาก็โอเค แต่ถ้าเราจ่ายเงินในราคาของแท้แล้วส่งของปลอมมาให้เราแบบนี้คือมันไม่โอเคอะละมาดูกัน มาแล้วจ้าของแท้กับของปลอม แต่ว่ามันจะเป็นคนละรุ่นนะอย่างที่บอก อันไหนแท้อันไหนปลอม พวกเธอลองมองออกไหม แต่ถ้ามันอยู่เดี่ยวๆมันก็คือดูไม่ออกใช่ไหม มันก็คือดูไม่ออกอ่ะ ก็ดูไม่ออกอ่ะ คนดูไม่ออกก็คือคนดูไม่ออกนะ เพราะคนบางคนเขาไม่รู้เขาไม่ได้ศึกษา แต่บางคนก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบ จ่ายในราคาของแท้แล้วได้ของปลอมมา มันก็เซ็งใช่ไหมเธอ อ่ะ โอเค สองตัวนี้นะคะ ที่เอามาเป็นตัวอย่างก็คือกางเกง loewe นะคะ อ่า ตัวเลียนแบบก็คือตัวนี้อาจเฉลยเลยก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นรุ่นของ feel เป็กกี้อ่ะ เป็กกี้ผู้ชายเหรอ แต่ถ้าเป็นเป็กกี้ผู้หญิงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบนี้ และส่วนของแท้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Copper นะคะ ก็คือประมาณตัวห้าส่วน แต่สำหรับสาวที่ไม่ได้สูงมากอ่ะ ร้อยหกสิบ ร้อยห้าสิบอ่ะ ไม่เกิน ร้อยหกสิบห้า ใส่ตัวเนี้ยก็คือถึงข้อขาตะตุ่ม อ่า แต่ถ้าคนที่สูงกว่า ร้อยหกสิบห้า อัพขึ้นไปอ่ะ เป็กกี้ใส่สวยแล้วนะ แต่ถ้าคนที่ตัวเล็กและอยากใส่เป็กกี้ก็ขาก็จะกองๆหน่อย ขาก็จะมวนๆแล้วก็พับ แต่ถ้าไปตัดก็คือเสียดายตังค์เนาะ ก็คือตัวละตั้ง สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ย ส่วนรุ่นนี้นะคะ Copper อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของปลอมก่อนดีกว่า ว่ามันมีจุดไหนเป็นยังไงนะ อ่ะ ไม่เรียกของปลอมของเทียบแท้ ของเทียบแท้ตัวนี้เห็นขายกันเยอะมาก ถ้าจริงๆเราไม่ได้ติดว่าของเทียบแท้ของปลอมหรือว่าอะไร ก็คือใส่ได้แหละเธอ แต่ว่าคือบางทีบอกเราว่าของแท้ไง แต่ว่าส่งของเลียนแบบมาให้ อ่ะ ของเลียนแบบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่เห็นอย่างแบบโคตรได้ชัดเลยอ่ะเธอ อ่ะ ป้ายเขาเป็นแบบนี้ นะคะ จุดนี้ แล้วเขาจะไม่มีแบบนี้นะ เอส เอ็ม แอล อ่ะ เขาไม่มี เขาไม่มี แล้วตรงนี้เขาอาจจะเป็นหนัง หนังแท้เลย แล้วก็ปั๊มไป อ่ะ อันนี้คือ กระดุมไม่ใช่นะคะ กระดุมไม่ใช่ ได้ อ่ะ จุดที่ไฮไลท์เลยที่ฉันบอกพวกเธออ่ะ อุ้ย ของร่วงไม่เป็นไร นี่ ลายปัก Loewe รุ่นนี้เข่าขาวอ่ะจะเป็นฉลุซึ่งไม่ใช่ปักแบบนี้ ปักแบบนี้คือไม่ใช่นะเธอเจอปักแบบนี้คือได้ซุยๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้ดูอันนี้คือไม่ใช่แต่ถ้าเธอซื้อมาตัวละห้าร้อยตัวละพันไม่เกินเนี้ยอ่ะโอเคมันเป็นของเลียนแบบมันก็ราคาประมาณนั้นแหละแต่มันไม่ใช่แค่นั้นเอง อืมมันจะเป็นรู้เลยว่าถ้าเป็นปักขาวเนี่ย แบบเนี้ยแล้วไม่เนียนอย่างเงี้ยอ่ะคือใช่นะ เทียบแท้ ที่ไม่ค่อยเหมือน แล้วก็ มันก็ใส่ได้มันไม่ใช่ใส่ไม่ได้แต่มันแค่ว่าไม่ใช่ของ อ่าแท้ที่เราต้องการอย่างบางคนก็เออใส่ตัวนี้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรก็ได้ฉันก็ใส่ฉันก็ฉันก็ซื้อมาเพื่อมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบเพราะว่าคน อ่า เขาอยากรู้ว่าบางทีเขาจ่ายในราคาของจริงไปแต่ได้ของแท้มาแบบเนี้ยเข้าใจไหม บางคนเอารูปของแท้แล้วส่งของปลอมมาก็ต้องดูด้วยว่ารีวิวร้านไหนอะไรยังไงนะคะดูดีๆบางทีมิจฉาชีพมันก็เยอะอะของจริงนะคะของจริงเรามาดูกัน ของจริงจะเป็นแบบนี้ กระดุมทุกส่วนทุกสิ่งอย่างของเขาจะปักเลย Loewe ดูดี และของเขาข้างใน จะเป็นป้ายแท็กแบบนี้ แล้วก็เป็นไซส์สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบอะไรแบบเนี้ยขึ้นไป แล้วก็ส่วนป้ายนี้ แบบนี้ made in Italy นี่แบบนี้เห็นไหมข้างในได้เธอดูเธอดู detail แล้วส่วนป้ายตรงนี้เขาจะเป็นหนังแท้แล้วก็ป้ายอันนี้เป็นป้ายรุ่นใหม่จะเป็นเท่านี้แต่ถ้าเป็นป้ายเก่าจะยาวประมาณนี้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ feel อ่าลายฉลุไฮไลท์อ่ะ เขาถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเรียกว่าฉลุอ่ะเธอมันเป็นเหมือนคล้ายๆฉลุไม่ใช่เย็บไม่ได้เย็บปักแต่ฉันก็เคยเจอร้าน ขายเทียบแทนนะตัวละห้าพันฉันเคยทักไปถาม ก็เป็น feel ฉลุเหมือนกันเนียน แต่ก็ยังมีจุดที่ไม่เนียนแต่ว่า บางคนเขาอาจจะเอามาขายเป็นหมื่นนะเธอที่มาบอกว่าเป็นของแท้ถ้าไม่ บอกไม่ถูกเนาะไม่อยากให้บอกปลอมก็ปลอมเลยแต่โอเคจริงๆซื้อไม่ได้ติดแต่ว่าไม่อยากให้เสียตังค์เยอะขนาดนั้นไง เออก็อยากได้ของแท้เนาะก็ถึงได้จ่ายตังค์แท้ โอเคตรงไหนอีกอะ อ๋อเนื้อผ้าเนื้อเนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้ายีนอะไรทั่วไปแต่ของแท้ใช่ป่ะเธอ ผ้ายีนอะคือใส่แล้วทรงตัว ทิ้งตัวเนี่ยอันนี้ดูดิ ทิ้งตัวไม่ยับใส่แล้วเป็นทรงทรงที่แบบเป็นทรงแล้วสวยอะขนาดอะ เอ่อใส่ไปแล้วไม่ได้ซักห้อยไว้อะมาใส่มันก็คือสวยคืนตัวด้วยความที่ผ้ายีนอะเธอดูนะเห็นไหม จะให้เธอดูยังไงดี เพื่อน เนี่ยมันเป็นทรงที่แบบเป็นทรงเข้ารูปแล้วทรงพอดีตัวแล้วก็คือทรงแบบ ผ้ามันมันมันดูที่เนื้อผ้าออกเลยอะค่ะนึกออกไหมคะ เนื้อผ้ามันแบบ มันมันเป็นผ้ายีนอะผ้ายีนที่เออยีนดีเนาะถึงว่าล่ะ แต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นราคาแบรนด์เขาด้วยอะ อืมใส่แล้วคือ เอออยากได้อีกสักตัวหนึ่งเพราะแบบด้วยความยีนอะเธอผ้ายีนแต่ถ้าไอ้พวกนี้น้องก็คือจะ ยวบตามนี้แต่พวกนั้นคือ หล่อนยังเป็นทรงเชิดอยู่ <laughs> น่ะเป็นทรงอ่ะมันเป็นทรงสวยอ่ะมันเป็นทรงคือใส่มารู้เลยว่าเออแม่งแท้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นก็คือไม่ได้มีติดใจอะไรแล้วก็ถ้าไปซื้อในช็อปมันก็จะมีพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใบเสร็จไว้เผื่อสำหรับขายต่อเนาะแล้วก็จะได้การันตีว่าของเราเป็นอ่า ของแท้อันนี้คือของฉันฉันซื้อมานะคะสามหมื่นกว่าสี่หมื่นประมาณนั้นอย่าบอกผัวฉันล่ะ <laughs> ล้อเล่น จริงๆก็อยากจะได้อีกรุ่นหนึ่งตามหาพอใส่แล้วมัน love อะมันมันดีสวยแต่ถ้าใครร้านไหนมีนะคะก็คืออยากได้เป็กกี้ไซส์ประมาณสามสิบสี่สีดำสียีนก็ได้ขอเป็นเข่าตัวรุ่นเก่าตัวรุ่นใหม่ไม่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ชอบ ขาวมากกว่ารู้สึกใส่แล้วมันโอเคก็คือนั่นแหละค่ะแต่เพื่อนคนไหนนะคะที่อยากจะลองเปรียบเทียบหรือว่าอยากจะลองซื้อก็คือแนะนำ ก็คือโอเคลองดูร้านที่มันดีๆรีวิวจริงๆแล้วเป็นของแท้มาให้เราแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบรู้สึกว่ามันสูงไปอยากจะได้ของใกล้เคียงก็ก็ซื้อได้ไม่มีปัญหาค่ะเพื่อที่จะได้แบบว่าใส่สวยๆกันนะคะแต่ก็ไม่อย่างที่บอกค่ะไม่สนับสนุนบางร้านที่เออเป็นของเทียบแท้แล้วเอามาให้เราซื้อในราคา ราคาราคาราคาหลายหมื่นอย่างเงี้ยอันนี้ไม่คือไม่น่ารักนะคะก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูบางที บางคนไม่รู้ว่าอุ้ยฉันใส่ของแท้ฉันซื้อมาร้านนี้หมื่นกว่าบาทเองอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ้าเข่ามันคือเป็นจังซี่ละสาวเข่าปักรุ่นนี้ยังบ่มีเด้อะไรประมาณนั้นค่ะก็คือบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าก็เอามาเป็นรีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าถ้าเป็นปักสีขาวแบบนี้ยังไม่มีแต่ถ้าเป็นปักรุ่นใหม่อะมาแล้วก็คือจะเป็นสีน้ำเงินสีดำใช่ไหมถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่อ่ะเออมันมาแล้วมันมีมาแล้วค่ะแต่ถ้าเป็นปักลักษณะแบบเนี้ยเอออันเนี้ยไม่มียังไม่มีบางทีโลโก้ก็เล็กๆแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเออนั่นแหละส่งของปลอมมาให้เราส่งราคาสูงเหมือนมาอะไรนู่นนี่นั่นนะอยากจะบอกว่าเออเอาราคาบอกมาเลยของเทียบแท้เดี๋ยว ราคาเท่านี้ก็ของเท่านี้แหละอะไรประมาณเนี้ยไม่อยากให้อ่าเสียอยากให้โกงกันนะคะมันไม่โอเคแล้วก็เผื่อใครอยากจะได้ของของแท้ก็จะได้ดูไว้ว่าเอออันนี้มันเหมาะกับฉันไหมแล้วรีวิวเป็นยังไงอันนี้จะเป็นรีวิวแท้ปลอมแต่เดี๋ยว มาจุดสังเกตเนาะแต่เดี๋ยวจะมาให้ดูในส่วนของ detail ลึกๆที่มันเป็นแล้วใส่ยังไงสวยไหมเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะคะวันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนสำหรับคนที่ love Loewe อย่างเราก็คือต้องไปตามมานะคะสวยมากใส่ดีมากแต่ราคาก็จึ้งมากเช่นกันค่ะอย่า bye bye ไปแล้วนะเดี๋ยวมารีวิวใหม่